สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาทำคอหมูย่างค่ะ อันนี้ก็เป็นคอหมูย่างแท้นะคะ ที่แม่บ้านซื้อมาปริมาณก็1กิโลกรัมค่ะ ล้างให้สะอาดนะ แม่บ้านใส่น้ำมันหอยค่ะ 2ช้อนโต๊ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอากับเนื้อหมู 1 กิโลกรัม แล้วก็ซอสแม็กกี้ค่ะ อันนี้แบบเข้าเนื้อสูตรเข้มข้นเลยแม่บ้านใช้ 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ ต่อไปนะคะ แม่บ้านก็จะใช้ซอสพริกค่ะ อันนี้จะทำให้น้ำหมักมีความเปรี้ยวอมหวาน น่ารับประทานค่ะ ต่อไปนะคะ แม่บ้านก็ใช้คนอรสหมูค่ะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนเหมือนกัน คอหมูย่างนะคะ จะมีรสชาติหวานนิดๆหน่อยๆปลาแรมปลาแรมนะคะ ไม่มาก แล้วก็เป็นพริกไทยค่ะ แม่บ้านใช้ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้ใช้เพื่อที่จะแต่งสีนะคะ เวลาย่างออกมาแล้วจะได้สีเหลืองทองค่ะ น้ำมันใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าจะให้หมูนั้นออกมาเป็นแวววาวนะคะ ทำให้ดูน่ารับประทาน แล้วก็ไม่ติดกันเวลาย่างด้วยค่ะ เราก็ใช้มือเนี่ยค่ะ แม่บ้านล้างสะอาดแล้วนะ คลุกเคล้าขยำขยำให้เขาเข้าเนื้อเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ส้อมเนี่ยค่ะ ส้อมที่เราไว้ทานข้าวเนี่ยค่ะ จิ้มจิ้มจิ้มไปให้ทั่วหมูเลยนะคะ จิ้มเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะให้น้ำซอสนะคะ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราใช้ส้อมจิ้มทั่วหมูแล้วนะคะ เราก็หมักเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วแม่บ้านก็นำมาย่างเลยค่ะ อ๋อ ตอนย่างนะคะ ใครมีเป็นเตาอบก็ได้นะคะ หรือเป็นเตาย่างก็ได้ค่ะ ตอนนี้แม่บ้านมีเป็นเตาย่างนะคะ แม่บ้านใช้แบบนี้สะดวกดีค่ะ แล้วก็ใช้นะคะ ไฟ 200 องศาเซลเซียส ใช้เวลา 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ครบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานไหมคะ สีเหลืองทองเลย หอมมากๆเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มรอกันเลยค่ะ น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาหั่นหมูกันดีกว่านะคะ ชิ้นหนาชิ้นบางแล้วแต่ชอบเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหมูนะคะ มีความฉ่ำวาวนะคะ เพราะว่าเราได้ใส่น้ำมันหอยนะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ทำให้มีความชุ่มชื้นนะคะ หมูไม่มีความกระด้างค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราใช้สันคอหมูแท้นะคะ เห็นไหมคะ มันแทรกเนื้อนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เวลาทานนะคะ จะมีความนุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจัดใส่จานสวยๆนะคะ ไปเสิร์ฟพ่อบ้าน ไว้ทานเป็นกับแกล้ม ไว้ทานเป็นกับข้าว แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวดูสิคะว่าจะถูกใจกันไหม เดี๋ยวให้เข้าบ้านชิมกันนะ รับไปเลยค่ะ ชิมให้ดูหน่อยนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า เมนูคอหมูย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อร่อยมากครับเหมือนเดิมเลย
ถูกใจนะคะ
นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านทานไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ